มันคือยังไงไม่เข้าใจทำอะไรไม่เป็น
ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าท้องอ่อน
ท้องอ่อนๆเมียต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ๆใช่แต่เมื่อวาน
และอันนี้อะไร
เนี้ยลองตรวจอันนี้แล้ว
อันนี้ ATK
อันมันมีตรวจแบบสองแบบอันนี้ตรวจแบบว่าเอาฉี่ผ่านอันนี้แบบเอาฉี่หยดใส่
เออ
เอาฉี่หยดใส่
เขาบอกว่าต้องตอนเช้านะเช้าฉี่แรกอ่ะ
ก็นี่ไงอันเนี้ยเช้าฉี่แรก
เอออันนี้
อันเนี้ยเมื่อวานนี้ตอนเย็น
สองขีดแปลว่า
ท้อง มั่ว เอาไปดู
ไปทำไมเมียจะ
เอาไปดู เอาไปดูเอาไป
โอ้ไปโรงพยาบาลไปตรวจเลย โอเคชาริตา ชาริตาชินชนาเดี๋ยวพาไปเองเดี๋ยวไปเยี่ยมเองไม่ต้องกังวลว่าไปไหนไม่ได้ไป ตรวจอะไรนี่เสร็จก่อนให้มันติดเรียบร้อยก่อนว่าเออคลอดแน่ๆโอเค알았어เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาบอกว่าเดือนสองเดือนนะมีโอกาสที่อันนี้ปัญหาเยอะไง โอเค ชาริตาโอเค 괜 찮아 괜찮아ยังไงก็ต้องมี
อ่า
มีตอนนี้หรือมีตอนแก่แค่นั้นแหละ 갔다 올게. 음, 고양이가 있어?
อืม ยัง แม่ 안녕하세요 여러분 เขินอ่ะ ไม่ได้ทำคลิปยาวในช่อง YouTube นานมาก ก็คือเกือบ1 ปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามช่อง YouTube ของตาอยู่นะคะ วันนี้นะคะตาก็มีเรื่องอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะ คือตา หลังจากที่หายไปอ่ะแล้วตาไม่ได้มาอัปเดตอะไรเลยอ่ะ มันก็มีเรื่องราวนะคะ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตานะคะ ก็คือตอนนี้ตากำลังตั้งครรภ์แล้วนะคะ <laughs> คือตากำลังมีน้องนะคะ ตอนนี้ตาท้องได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะ เสียงโทรศัพท์ ประมาณคาบเกี่ยว 5-6 เดือนนะคะ ตาก็นับไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามตาใน IG นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะ ติดตามตาในช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะ ตาก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันเด้อจ้าว่าตอนนี้สาวท้องแล้วค่ะ สาวกำลังจะมีเบบีแล้วนะคะ และตอนนี้รู้เพศแล้วนะคะ คือตาได้ลูกสาวค่ะ ตั้งใจมีน้องไหมคะ หรือว่า น้องมายังไงคะทำไมอยู่ดียังไงคะ คุณแม่ตั้งใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่าความจริงแล้วนะคะ ตัวโอป้าเองอ่ะเขาอยากมีลูกกับตาตั้งแต่ตอนที่เราอ่ะแต่งงานไปฮันนีมูนกันแล้ว แต่ตาก็ ติดเล่นติดเฮฮาพวิงพวงนู่นนี่นั่นมาหลายรอบมากเลยนะคะ ก็จนมาณวันหนึ่งอะแหละ เราก็ happy so happy กันนะคะ แล้วเราก็ตัวตาเองนะคะ ก็ไม่ได้คุมอะไรมากมายนะคะ คือถ้าเกิดน้องมาเนี่ยก็มา เพราะว่าตอนนี้ตากับโอป้าเนี่ยมันก็อยู่ในระยะเวลาที่แบบเราคบกันมานานได้สักพักแล้ว แล้วตัวโอป้าเองก็อยากมีน้องเช่นกันนะคะ ตาเองอะประวิงเวลาไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวตาเองอะมันติดเล่น มันติดเล่นนู่นนี่นั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่านึกภาพตัวเองไม่ออกว่าตอนตัวเองท้องอะมันจะเป็นยังไงเว้ย นึกภาพไม่ออกจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่า คนท้องอะมันจะต้องทำตัวยังไง ก็เลยมีความกลัว ตาเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนน่ะ มีความกลัววิตกกังวลว่าตัวเองท้องอ่ะมันจะเป็นยังไงใช่ป่ะ ซึ่งตาเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่รู้สึกแบบนั้น แต่ตอนที่รู้ว่าท้องอ่ะก็คือโอป้าดีใจมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือตัวตาเองก็ดีใจ แต่ว่าคนเป็นผู้หญิงอ่ะมันอึ้งอยู่เว้ย ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงอ่ะคนท้องอ่ะ แต่คือตอนนี้นะคะ ก็เข้า6 เดือนแล้ว ก็ปรับตัวได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ทรงๆแล้ว เริ่มมี energy กลับมาทำคลิป ทำนู่นทำนี่แล้ว เพราะว่าตอนที่ท้องอ่ะ ตาแพ้ท้องหนักมาก 1-3 เดือนอ่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห เข้าใจเลยนะคนท้องอ่ะแกมันเหมือนโรคคนสำออยอ่ะ กินนั่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเลเวลการแพ้ท้องของตาตาให้ 80% เลยนะ80 ถึง 85% อะ เหลือไว้หน่อยนึงแล้วกันเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ 100% เนี่ยคือคนที่กินอะไรไม่ได้เลยกินอะไรก็อ้วกแต่ตัวตาเองอะตาถามว่ากินอะไรได้ไหมตาฝืนกินได้แต่กินได้แค่นิดเดียวนะคะหลังจากนั้นมันก็จะมีอาการคลื่นไส้แล้วก็เหม็นอาหารหนักมากมีอาการแพ้ท้องของคนแพ้ท้องอะครบหมดทุกอาการเลย ยกเว้นขนาดที่แบบว่ากินแล้วอ้วกคือไม่ถึงกับอ้วกแต่อะไรมาแตะลิ้นตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดแปรงฟันนะคะเพื่อนๆแปรงฟันอะแต่ยังอยู่แบบเนี้ย อย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ คือฉันรู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่หนึ่งใน อยู่หนึ่งในคนที่แพ้ท้องหนักเช่นกันอะฉันก็จะมาอัปเดตท้องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าตอนนี้ท้องฉันใหญ่ขนาดไหนแล้ว ก็มาดูกัน ประมาณนี้ แล้วก็ ตอนนี้ อ้าให้ดูจะดูไหมก็คือ <laughs> ฉันจักแร้ดำมากฉันจักแร้ดำมากเพื่อนๆดู ฉันจักแร้ดำมาก แล้วฉันไม่รู้เลยว่าคนท้องอ่ะ จะมีกลิ่นตัวที่เหม็นมากอันเนี้ยคือไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนตัวเองท้องเนี่ยแหละแล้วช่วงท้องใหม่ๆก็เป็นฮอร์โมนที่แบบว่าฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนเร็วผมร่วงสิวขึ้นเยอะกว่านี้นะตอนนี้ก็ยังมีสิวอยู่แต่ว่าเริ่มเบาลงแล้วก็คือสิวขึ้นคางเพราะว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลาขับถ่ายไม่ได้ฉันเจอวิกฤตหลายอย่างมากจักแร้ดำกลิ่นตัวเหม็น แล้วก็เป็นสิวผมร่วงถ่ายไม่ออกช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเจอสภาวะถ่ายแข็งนะคะถ่ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นก้อนหินอะเป็นเม็ดหินอะที่เขาเรียกกันตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วงนั้นอะตาก็หนักหน่วงมากคือ 1-3 เดือนอะฉันแย่มากฉันแบบไม่มีแรงทำอะไรเลยโธ ฉันเศร้ามาก energy ฉันตกหมดทุกอย่างไม่มีแรงทำอะไรเลยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าฉันไม่ได้ไปทำงาน ฉันเป็นแม่บ้านฉันอยู่บ้านแต่ว่าช่วงนั้นน่ะฉันก็ไม่สามารถที่จะ ตัวตาเองอะตาก็ไม่สามารถที่จะทำงานบ้านหรืออะไรใดๆได้เลยนะก็คือต้องยกหน้าที่ทั้งหมดให้โอป้าทำหมดเลยช่วงแรกๆเนี่ยตาก็ต้องกินยาแก้แพ้ท้องอะคือคุณหมอต้องจ่ายอะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆมันอยู่ไม่ได้อะกินอะไรก็ไม่ได้เลยได้กลิ่นอะไรก็เหม็นทุกอย่างในห้องไม่ว่าจะกลิ่นเป็นกลิ่นอะไรเล็กๆน้อยๆน้ำยาล้างจานฉันล้างจานก็ไม่ได้ฉันทำอะไรก็ไม่ได้ฉันได้กลิ่นคือช่วงนั้นอะนอนได้อย่างเดียวเป็นอาการแพ้ท้องที่หนักหน่วงมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เข้าเดือนที่6ฉันก็ดีใจมากที่อาการแพ้ท้องมันดีขึ้นแต่ตอนแรกอะตาก็กังวลอยู่นะว่าอาการแพ้ท้องอะมันจะไม่ดีขึ้นเพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่า บางคนอะแพ้ยันคลอดเลย คือแพ้แบบแพ้หนักอะแพ้จนถึงคลอดเลย แต่ถามว่าตอนนี้ตากินอะไรได้แบบ feel joy ไหม ก็คือแบบก็ joy แต่ก็ joy ไม่ได้100%นะคะ ก็ได้ประมาณ 80%เหมือนเดิม เพราะว่าพอกินไปได้สักพักหนึ่งอะมันจะมีอารมณ์เหมือนช็อต feel อะช็อต feel แบบช็อตไปเลยอะแบบอุ๊ ก็คืออิ่ม อิ่มอยู่ดีก็คือเหม็นอะไรประมาณนี้แต่ถามว่ากินได้เยอะกว่าเดิมไหมก็กินได้เยอะกว่าเดิมนะคะ คลิปนี้ก็ขอ มาเปิดตัวแม่ท้องเป็นทางการนะคะ เพราะว่าคลิปต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะอยู่ดีๆแบบ อยู่ดีๆแบบตาท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาถ่ายในคลิปเอ้ยลูกใครวะอะไรอย่างเงี้ย ถึงคลิปหน้านะคะ ลงมาแล้วอยู่ดีๆแบบเจอกันตอนตาท้องเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะตกใจเนาะ วันนี้นะคะตาพอมีพลังมีกำลังแล้วก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเมาท์มอยกันคลิปหน้าละกันเนาะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะคะว่า ฉันท้องฉัน have baby แล้วท้อง บาย